วันนี้พรรคประชาชนไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ประเทศชาติเลย นอกจากทำให้ว่ากูจะไปเลือกตั้งให้เร็วที่สุดยังไง และไอ้สองพรรคเนี่ยมันดูเหมือนหมา กูจะได้เป็นฮีโร่ ศาลบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งทำงานไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันทำไมมันเหมือนเดิมไม่ได้อะมันเหมือนเดิมไม่ได้เพราะอะไรเพราะดราม่ามันเยอะ มันเป็นโอกาสที่จะมาชิงอำนาจกันมันจะมาชิผิดใจกัน สำหรับพี่เนี่ย พี่ไม่เคยเห็นด้วยเลยนะอย่างตอนนั้นที่พี่ไปออกรายการหนึ่งแล้วพี่ไปคุยกับช่อ แล้วพี่บอกพี่อยู่ในห้อง ใช่ไหมพี่อยู่ในห้องวันที่มีคนของพรรคเขาบอกว่ามีเดียวเนี้ยมันก็เป็นดราม่าคุณทอมเดียวลับอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ที่พี่พูดก็เป็นสิ่งที่เขา offer เลย พี่ถามช่อเลย logic อยู่ตรงไหน ที่จะบอกคุณจะสนับสนุนคนนี้ แต่ให้เป็นนายกเพียงสี่เดือน พี่ไม่เข้าใจ logic นั้นอยู่แล้วไงถ้าคุณสนับสนุนเขาก็แปลว่าคุณคิดว่าเขาทำงานได้ คุณสนับสนุนเขาเพราะคุณคิดว่าเขาเดินหน้าประเทศชาติได้ คุณสนับสนุนเขาเพราะคุณคิดว่าเขาเป็นนายกที่ดีได้ทำไมต้องมาใช้ไอ้ time limit สี่เดือนด้วยเพราะอะไร เพราะคุณก็อยากให้ยุบสภา ให้เร็วที่สุดเพื่อไปสู่การเลือกตั้ง เพื่อเป็นผลประโยชน์ของพรรคประชาชน พี่เนี่ยฝากนะ ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ฉลาด ผมเชื่อว่าคุณอนุทินเป็นคนที่ฉลาดสำหรับพี่เนี่ยไม่ควรจะหลงกลพรรคประชาชนเลย แล้วก็ไม่อยากให้ประชาชนไทยเนี่ยหลงกลพรรคประชาชนเลย วันนี้พรรคประชาชนไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ประเทศชาติเลย นอกจากทำให้ว่ากูจะไปเลือกตั้งให้เร็วที่สุดยังไง และไอ้สองพรรคเนี่ยมันดูเหมือนหมา กูจะได้เป็นฮีโร่ โหตอนนี้พรรคประชาชนฮีโร่มากนะ ผมไม่ยอมรับตำแหน่ง ก็ถูกต้องอะเพราะไม่โง่พอที่ไปรับตำแหน่งแล้วสุดท้ายทำให้คนเห็นว่าบริหารประเทศไม่ได้อะ